สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะฮะผมมีรถ พี พี วี แบบออฟโรดนะฮะ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเพิ่งเข้าหมาดๆเลยนะครับ เครื่องยังอุ่นๆอยู่เลย กับเจ้าคันด้านข้างผมนะฮะ Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับผมเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแน่นอนว่ารหัสรุ่นย่อยเขา จี ที Premium นะครับผมเป็นรถปีโมเดล สองพันสิบแปด แท้ๆนะครับผมในปีโมเดล สองพันสิบแปด เนี่ยจุดสังเกตนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันดูตรงไหนนะฮะว่ามันดูยังไง สิบแปด แท้กับ สิบแปด ไม่แท้นะครับผมและในรุ่นที่เป็น จี ที Premium ขับเคลื่อน สี่ ล้อ มีอะไรพิเศษบ้างอ่าวันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนะผมสำหรับเจ้า Pajero Sport คันนี้นะครับผม ตัวรถใช้งานมาแล้ว แปดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับผม แปดหมื่นห้าพัน กิโลนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านอุปกรณ์ครบนะฮะมีกุญแจแบบ keyless สองดอก มีคู่มือการใช้กับ Book Service มันอยู่อันเดียวกันนะครับผมมีให้ประวัติการเข้าศูนย์ก็มีให้คุณดูนะครับผม ราคาค่าตัวนะครับตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยนะสวยอาจจะมีริ้วรอยบ้างผ่านการใช้งานมานะผมคันนี้เนี่ยต้องบอกกันนะว่าไม่ได้ใช้งานในกรุงเทพนะครับใช้งานต่างจังหวัดแต่ก็ไม่ได้ไปลุยนะไม่ได้เอาไปใช้งานแบบออฟโรดลุยกันแบบหนักหน่วงนะผมคือใช้งานทั่วไปนะครับแต่ว่ามันเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดนะต้องขับแบบขึ้นดงขึ้นดอยนิดหน่อยนะครับผมก็เลยต้องขับเคลื่อนสี่ล้อนะอ่ะทีนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมว่าเจ้าคันนี้เนี่ยสวยงามแค่ไหนมีริ้วรอยตรงไหนบ้างและจุดสังเกต สิบแปด แท้ๆสังเกตยังไงนะผมติดตามรับชมในคลิปได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภายนอกนะครับผมสำหรับเจ้า Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium ขับเคลื่อนสี่ล้อนะผมคันนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าปกติเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขามีการตกแต่งทาหน้าทาปากนิดหน่อยว่าผมเพิ่มความสวยงามเพิ่มให้มันแบบมีกิมมิกหน้าน่าสนใจนะครับผมอ่ะอย่างไฟหน้าอย่างเงี้ยนะครับคุณจะเห็นว่าเขามีกรอบสีดำครอบมาก็คือเป็นการครอบไฟหน้าไว้เป็นสีดำด้านเพิ่มความดุนะครับผมถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกับทาอะไรนะ อายแชโดว์นะให้ตามันคมๆนะนี่เนี่ยเหมือนกันเลยนะผมนี่เป็นขอบสีดำแบบนี้นะผมไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะเปิดปิดนะเป็นระบบอัตโนมัติเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะครับผมมีไฟ Daytime Running สวยงามนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของการฉีดน้ำล้างไฟหน้านะผมอยู่ที่กันชนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นการฉีดล้างไฟหน้าเวลาเราเลอะฝุ่นเลอะโคลนอะไรพวกนี้นะผมนะลงมาที่กันชนนะผมก็จะมีชิ้นตรงนี้ ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะผมจะมีคำว่า Pajero Sport นะฮะเห็นไหมนี่เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาทำให้มันดูเต็มขึ้นดูหน้าดุขึ้นนะดูสวยนะหน้าปกติมันก็ดูสวยอยู่แล้วนะผมพอใส่ตรงนี้เข้าไปใส่กรอบไฟหน้าเข้าไปดูดุเลยนะครับผมดูน่าใช้มากและ ด้านหน้าของเขาเนี่ยมองผิวเผินยังไม่ได้หมดแค่นี้ยังมีในส่วนของระบบความปลอดภัยนะผมอย่างด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของเรดาร์นะฮะเป็น Radar Cruise Control อยู่ตรงนี้ นะตรงโลโก้เนี่ยจะเป็นกระจกผิวเรียบนะผมด้านในก็จะมีกล่องเรดาร์อยู่นะครับผมเป็นตัวกะระยะด้านหน้านะครับก็จะมีเรดาร์เอาไว้ทำงานควบคู่กับ Cruise Control นะผมเพราะว่า Cruise Control ของเขาเนี่ยสามารถที่จะชะลอความเร็วตามรถคันด้านหน้าได้นะผมและยังมีในส่วนของระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าและช่วยชะลอความเร็วนะผมลดการเกิดอุบัติเหตุหนักด้วยนะผมสมมุติว่าเราขับขับไปเราแบบว่า ขับไปนะแบบเพลินๆนะแล้วด้านหน้าเขาเบรกกระทันหันนะผมระบบของเขานะผมก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเฮ้ยด้านหน้าเนี่ยอันตรายแล้วนะแล้วก็จะฉีดน้ำมันเบรกเข้าไปในระบบเบรกเพื่อให้การเบรกของเขาของเราเนี่ยเบรกได้ดีขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นนะครับผมก็จะเป็นระบบช่วยชะลอความเร็วนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของระบบ นะฮะระบบอีกอันนึงเขาเรียกว่าระบบการที่ว่า ตัดกำลังเครื่องยนต์นะผมเวลาเราเข้าเกียร์ R หรือว่าเข้าเกียร์ D แล้วเผลอไปเหยียบคันเร่งแรงๆเนี่ยเขาจะมีระบบตัดกำลังเครื่องยนต์นะผมแต่ว่ามันจะทำงานในช่วงศูนย์ถึงสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมอ่าเขาจะเป็นการตัดกำลังเครื่องยนต์แบบว่าเราเข้าเกียร์ R อยู่ใช่ไหมแล้วเราเผลอเหยียบคันเร่งแรงเนี่ยระบบก็จะตัดการทำงานมันมันมันจะไม่ได้กระชากออกนะครับผมจะค่อยๆไปเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับตรงนี้ก็เป็นระบบช่วย save นะฮะช่วย save ในส่วนของตัวรถช่วย save ในส่วนของความปลอดภัยของผู้ใช้งานนะครับผมอันนี้เป็นระบบที่ทาง Mitsubishi Pajero Sport ใส่ให้มานะครับผมอันนี้ก็บอกกล่าวกันว่ามี option อะไรบ้างเพราะว่ามองผิวเผินเราก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะนี่คือด้านหน้านะผมแล้วก็มีริ้วรอยที่ฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้เป็นสะเก็ดหินนะผมอยู่ที่ฝากระโปรงนะเนี่ยให้ตากล้องซูมเข้ามานะจะมีสีกระเทาะออกนะผมแล้วก็กันชนด้านหน้าก็จะมีเล็กน้อยนะเป็นรอยขนมงขนแมวนะผมอันนี้รถเพิ่งเข้าเลยหมาดๆเลยนะผมแล้วก็ option ก็มี parking sensor ด้านหน้ามีไฟตัดหมอกให้นะครับมามาดูด้านข้างด้านข้างสวมใส่ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะสีดำปัดเงาสวยงามมากๆนะผมมีกล้องรอบคันนะด้านข้างก็จะมีกล้องอยู่ทางด้านล่างนะผมอันนี้คือจุดสังเกตอย่างแรกปี สิบแปด แท้ๆต้องมีกล้องรอบคันนะครับผมนี่ก็มีกล้องด้านข้างให้ด้านหน้าก็อยู่ตรงโลโก้นะครับผมมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะผมและเจ้าของเดิมก็แต่งตรงนี้มานี่ เป็นการตกแต่งเพิ่มเติมให้มันดูเต็มขึ้นนะครับผมก็จะเป็นการตกแต่งสวยงามเฉยๆไม่ได้มีผลต่อการขับขี่แต่อย่างใดนะครับมือจับประตูก็มีการใส่โครเมียมกันรอยนะในส่วนของเบ้าประตูนะครับตรงนี้ทั้งสี่บานนะมีคำว่า Pajero Sport ดูสปอร์ตดูเท่เลยนะครับด้านล่าง บันไดก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับผมเนี่ยด้านล่างเห็นไหมจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของโครเมียมแปะเอาไว้นะครับผมแล้วก็ชุดเหมือนกับชุดสเกิร์ตถ้าเป็นรถเก๋งก็เรียกสเกิร์ตใช่ไหมอ่าก็ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามาดูสวยนะผมด้านบนก็ราวหลังคานี่มีปกติอยู่แล้วกันศาสตร์สี่บานปกติอยู่แล้วสีสันด้านข้างสวยๆนะครับสวยๆเลยและกระจกมองข้างมี blind spot แจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับในรุ่นปี สองพันสิบสี่ มีให้เอ้ยสองพันสิบแปด มีให้นะครับผมอ่ะด้านท้าย เริ่มจากด้านบนนะครับก็จะมีสปอยเลอร์นะมีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับผมมีไล่ฝ้ากระจกที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ตรงนี้ แต่งมาเพิ่มนะปกติแล้วมันเป็นโครเมียมนะมันเป็นโครเมียมเรียบๆไม่มีอะไรนี่เจ้าของเดิมแปะสีดำด้านมาเขียนว่า Pajero Sport มาเลยนะครับผมอ่ามันก็จะดูแบบดูดุเนาะเข้ากับกรอบไฟด้านท้ายด้วยนะฮะกรอบไฟด้านท้ายก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้ นะเห็นไหมแปะเข้ามาเพิ่มความดุดันด้านด้านหน้าและด้านหลัง นะครับผมมี parking sensor นี่ด้านหลังให้นะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังเลยนะผมโลโก้ต่างๆอยู่ในตำแหน่งเดิมนะ Pajero Sport four wheel all wheel control นะครับผมนี่ก็แปะเอาไว้นะครับอ่าในส่วนของฝาท้าย เป็นฝาท้ายธรรมดา <laughs> นี่เป็นฝาท้ายธรรมดาไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมอันนี้เขาไม่ได้ใส่มาให้นะผมถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง อะไรอะ Fortuner นะ Fortuner ได้ฝาท้ายไฟฟ้าในรุ่นปีนี้นะครับอ่า Everest รุ่นขับสี่ก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมแต่ใน Mitsubishi Pajero Sport เป็นฝาท้ายธรรมดานะครับผมก็คู่กับอะไรนะ Isuzu Mu X นะครับก็ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่เนาะด้านท้ายนะผม การพับเบาะของ Mitsubishi Pajero เนี่ยคือจุดขายของเขาอย่างหนึ่งเลยนะเวลาเราพับเบาะเนี่ยเบาะมันจะเรียบไปเลยเป็นแบบแฟลตไปเลยนะครับผมแต่ว่าคุณต้องพับสอง step ก็คือดึงเชือกด้านล่างก่อน ดึงเชือกด้านล่างให้ฐานรองนั่งมันพลิกขึ้นไปนะผมถึงจะปรับพนักพิงลงไปได้แบบนี้นะมันก็จะเรียบไปเลยนะและก็ถ้าคุณต้องการให้มันเรียบต่อไปแถวสองนะครับคุณก็สามารถที่จะปรับให้มันเรียบไปอีกได้นะก็คือการพลิกตะแคงเบาะนะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันจะได้เห็นภาพ นี่นะฮะ แบบนี้ปั๊บเห็นไหม มันก็จะเรียบไปเลยทั้งสามทั้งสองแถวนะผมไม่ได้สามแถวถ้าแถวหน้าด้วยมันก็นั่งไม่ได้นะนี่มันก็จะเรียบไปเลยแบบนี้คุณก็วางของจุของนู่นนี่นั่นหรือว่าจะนอนในรถก็ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการพับเบาะแบบอเนกประสงค์ของ Mitsubishi Pajero Sport นะฮะก็แล้วแต่การใช้งานนะแล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านนะบางท่านก็พับแค่แถวหลังแถวเดียวนะนอกนั้นก็เอาไว้นั่งหรือว่าบางท่านแบบนั่งกันแค่สองท่านเนาะต้องการพื้นที่เยอะๆก็พับกันให้หมดไปเลยก็ครับก็ประมาณนี้เนาะอ่ะปิดนะครับผมสีสันสวยงามนะครับสีสันสวยงามนี่ก็แต่งมานี่นี่เห็นไหม นี่ก็แต่งมา อ๋อก็ทำให้มันดูสวยขึ้นดูดุขึ้นนะครับ นี่นะสีสวยมากแล้วก็ฝาถังน้ำมันก็แต่งมานะ ดูหล่อดีนะครับผมดูหล่อดีเนาะอาจจะดูมอมแมมไปหน่อยนะครับอาจจะดูมอมแมมไปหน่อยเพราะว่า ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรมากและมีอีกอย่างหนึ่งนะผมอยากให้ตากล้องเดินมาทางนี้นิดนึงตรงนี้ กราบบันไดติดไฟ แอล อี ดี นะฮะชีวิตนี้ต้องมี แอล อี ดี นะผมอ่านี่นะเนี่ยมันจะมีไฟสีน้ำเงินนะครับอันนี้แต่งเพิ่มมานะแต่งเพิ่มมาแล้วตัวกันรอยตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับก็แต่งเพิ่มมาเนาะก็เพิ่มความสวยงามเพิ่มความน่าใช้นะครับผมเพิ่มลูกเล่นเพิ่มกิมมิคให้กับรถยนต์คันนี้นะครับผมนะนี่คือภายนอกนะผมความปลอดภัยนี่หายห่วงเลยนะความปลอดภัยหายห่วงเลยคุณไม่ต้องกังวลเลยนะผมเขาให้มาเยอะมากๆเนาะในส่วนของช่วงล่างนะผมก็เป็นช่วงล่างที่นิยมใช้ในรถ พี พี วี นะด้านหน้าก็เป็น double wishbone ปีกนกอิสระสองชั้นพร้อมเหล็กกันโคลงนะผมส่วนด้านหลังเนี่ยเป็น multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงนะผมคือของ Mitsubishi Pajero เนี่ยจะเป็น three link นะแต่ถ้าเป็นของอะไรอะ Mu X Mu X จะเป็น four link นะครับผมอันนี้จะเป็น three link นะฮะก็รวมๆกันคือ multi link นั่นแหละนะมันจะค่อนข้างนุ่มนะฮะค่อนข้างที่จะซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีนะผมสำหรับช่วงล่างแบบนี้นะเหมาะกับสายครอบครัวนะครับผมอ่ะเรามาดูภายใน ด้านในในรุ่น จี ที Premium คุณจะได้อะไรบ้างนะผมเดี๋ยวไล่เรียงกันเลยนะในรุ่นนี้นะฮะตัวท็อปสุดคุณได้หนึ่งเลยเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะเป็นเบาะหนังสวยงามนะครับผมแต่ว่าเขาไม่มี memory จดจำอะไรไม่มีที่ด้านหลัง lumbar อะไรพวกนี้นะอ่าเป็นแค่ปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับผมแล้วก็วัสดุที่ใช้ก็เป็นหนังนะหนังสภาพสวยๆนะครับสภาพสวยงามนะแล้วก็ จะมีในส่วนของถุงลมนะครับถุงลมตรงหลังเบาะตรงนี้ข้างเบาะนะครับถุงลมนิรภัยที่เขาให้มาในรุ่น จี ที Premium เนี่ยเขาให้มาเจ็ดตำแหน่งเลยนะผมก็มีด้านหน้ามีด้านข้างมีม่านถุงลมแล้วก็ถุงลมที่หัวเข่านะครับผมรวมกันแล้วก็เจ็ดตำแหน่งนะครับผมความปลอดภัยหายห่วงอยู่แล้วนะอย่างที่บอกนะครับผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้เนี่ยปรับค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผมนะในส่วนของการสตาร์ทรถก็เป็นปุ่มสตาร์ทเพราะว่ามาพร้อมกับระบบ keyless นะฮะก็จะมีปุ่มสตาร์ทปุ่มปรับกระจกพับเก็บกระจกนะครับผมแล้วก็ ปุ่มการแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับผมไอ้ที่ผมบอกอะว่าเวลาเราขับเพลินๆแล้วด้านหน้าเบรกกระทันหันก็จะมีระบบนี้ช่วยเตือนแล้วก็ช่วยชะลอความเร็วให้นะครับผมนี่ตรงนี้สามารถปรับระยะใกล้ไกลได้นะฮะ Park Sensor หรือว่าโซน่านะผมที่ทาง Mitsubishi เขาเรียกนะผมก็ไม่ใช้งานก็กดปิดได้แล้วระบบกันลื่นถลายควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวต่างๆก็สามารถกดเปิดกดปิดได้นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นระบบพื้นฐานที่เขาให้มาเนาะ ส่วนของพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทรงสวยสปอร์ตนะครับผมก็จะมีพวงมาลัย multifunction มี cruise control ที่คุณสามารถตั้งระยะห่างจากคันหน้าได้เพราะว่าเขามาพร้อม Radar Cruise Control เนาะก็สามารถที่จะชะลอความเร็วได้ก็จะอยู่ตรงนี้นะผมเนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้นี้ อ่ะก็สามารถปรับระยะใกล้ไกลนะผมตามที่เราชื่นชอบได้นะผมแล้วก็เป็นระบบ Cruise Control แบบทั่วไปไม่มีอะไรเนาะแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็น Multi Function เพิ่มเสียงลดเสียง รับสายมีไหมไม่มีนะผมก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงเฉยๆนะผมแล้วก็เปิดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ทางด้านบนนะผมหรือว่าจะเข้าเกียร์ถอยก็ได้แล้วแต่นะผมในส่วนของด้านหลังพวงมาลัยก็จะเป็น paddle shift นะฮะเป็น paddle shift ที่เขาไม่ได้ล็อกติดกับพวงมาลัยนะเวลาเราหักเลี้ยว มันก็ยังอยู่ที่เดิมทำให้เราไม่สับสนเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมคือปกติแล้ว paddle shift มันจะติดพวงมาลัยนะเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยบวกลบมันก็สลับด้านกันถูกต้องปะอ่าแต่ของ Mitsubishi Pajero Sport เขาไม่ได้แบบติดหลังพวงมาลัยนะผมเขาจะยึด อยู่กับคอพวงมาลัยเวลาเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ด้านซ้ายลบด้านขวาบวกก็ยังอยู่ในที่เดิม เราไม่ต้องสับสนอะไรนะครับผมอันนี้เป็นการออกแบบของวิศวกร Mitsubishi เขานะฮะในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์อ่าหน้าปัดเรือนไมล์ก็ยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับผมยังดูไม่ค่อยทันสมัยอะไรมากนะ ซ้ายขวาเป็นเข็มตรงกลางก็เป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะแสดงผลเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที นะครับก็ดูข้อมูลต่างๆได้เนาะในส่วนของตรงกลางเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี บลูทูธนะครับแล้วก็มีระบบแผนที่นำทางนะก็จะมีคำว่า map นะ มีคำว่า map นะฮะเป็นแผนที่นำทางแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าใช้ Google Map ดีกว่านะครับผมมันเสถียรกว่าแล้วก็แม่นยำกว่าจะได้ไม่หลงนะครับผมถ้าเป็นแผนที่แบบนี้เนี่ยของ Garmin เนี่ย มันต้องไปคอยอัปเดตนะผมถ้าเราไม่อัปเดตบางทีถนนมีการพัฒนา มีการปรับโค้ง ปรับซอยอะไรใหม่เงี้ยเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเออเราอาจจะหลงนะผมก็แนะนำเป็น Google Map นะแล้วก็อัปเดตใน Play Store หรือว่า Apple Store นะครับผมก็อัปเดตให้เป็นทันสมัยนะครับผมจะได้ไม่หลงเนาะอ่านี่ก็คือเครื่องเล่นของเขานะเป็นหน้าจอสัมผัสเนาะลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone นะแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผมก็ปรับได้นะครับเป็นแบบอัตโนมัติแสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับลงมาก็จะมีในส่วนของไฟฉุกเฉินนะหรือไฟผ่าหมากนะครับแล้วก็มีเปิดแอร์หลัง มีเปิดปิด blind spot นะครับผมแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเกียร์บัง นี่นี่อันนี้ Nanoe นะครับผม Nanoe นี่จะมีเฉพาะในรุ่นปี สองพันสิบแปด นะฮะ ในรุ่นปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด ไม่มีนะผมอันนี้คือจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะสำหรับ Mitsubishi Pajero ที่เป็นตัวท็อปนะครับผมถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเราก็รู้กันอยู่แล้ว ถ้าเป็นตัวท็อปล่ะมันสังเกตยังไงก็ตรงนี้แหละ Nanoe นะครับผมอ่าก็จะมีระบบอ่าเขาเรียกอะไรนะปรับสมดุลอากาศภายในตัวรถให้สะอาดนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยเขาให้มานะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆท่านไม่รู้นะผมอ่ะตากล้องถอยออกมานิดนึง จะมีตรงนี้ช่องนี้คุณเห็นไหม เห็นไหมเห็นช่องไหมหลายๆท่านไม่รู้นะครับผมมันคือช่องสำหรับ เกิด เหตุกรณีฉุกเฉินแบตเตอรี่ในรีโมทเราหมด จะสตาร์ทรถไม่ได้นะครับผมก็เอารีโมทเสียบไว้ตรงนี้ มันจะมีรูอยู่นะเสียบเข้าไป เสียบไว้แบบนี้นะครับผมแล้วคุณก็สตาร์ทรถได้นะคือมันมีอยู่ในทุกรุ่นแหละ ในของ Toyota เนี่ยก็คือเอากุญแจไปแปะเอาไว้อยู่กับปุ่มสตาร์ทแล้วค่อยกดสตาร์ทใช่ไหมเวลาแบตอ่อนนะของ Chevrolet ก็คือเอาไปเสียบอยู่ตรงเก๊ะกลางนะมันจะมีช่องให้เสียบเนาะของ Mitsubishi Pajero ก็เสียบตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับการใช้งานรถนะครับผมหลายๆท่านไม่รู้เลยนะว่ามีช่องตรงนี้อ่ะทีนี้เรามาต่อกันที่เกียร์ ในส่วนของเกียร์นะผมเป็นเกียร์อัตโนมัติแปด speed มี manual mode นะฮะมี manual mode ให้คุณได้เล่นเกียร์นะครับผมก็เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่นะผมและคันนี้เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อคุณจะได้โหมดการขับขี่แบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะผมต่อจากเกียร์มานะครับผมลงมาเนี่ยก็จะมีโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อนะผมซึ่งจะเป็นโหมดที่ค่อนข้างละเอียดกว่าคู่แข่งนะผมเพราะว่าเขามีให้เลือกถึงสี่โหมดเลยนะก็จะมี สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี แล้วก็ สี่ แอล แอล ซี นะครับผมนะก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อที่ค่อนข้างละเอียดนิดนึงแล้วก็มีในส่วนของระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันมีในส่วนของระบบช่วย ลุยตะกุยอะไรต่างๆนะครับผมเขาก็มีให้นะเบรกมือไฟฟ้าแต่ไม่มีออโต้โฮนะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเฉยๆนะครับผมก็น่าให้ออโต้โฮมาด้วยนะน่าจะแบบเต็มๆไปเลยอ่ะแต่นี่ก็กักเอาไว้นะอ่าทีนี้เบาะด้านหลัง เฮ้ยด้านล่างก็มีนะเห็นไหม ด้านหลังเขาก็มีไม่ได้มีแค่ด้านหน้านะไฟ แอล อี ดี อ่ะเออสวยดีนะครับผมไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนี่ก็แต่งมาให้แล้วนะด้านหลังพื้นที่การนั่งโดยสาร ก็ต้องบอกก่อนว่า มันนั่งได้แต่ว่าก็ไม่ได้แบบดีมากอะไรนะผมเบาะแถวสองเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะในส่วนของเบาะแถวเนี้ย มันจะมีปัญหาก็ตรงที่ว่ามันไม่สามารถเลื่อนได้อะมันเลื่อนเดินหน้าถอยหลังไม่ได้โดน fix ตำแหน่งเอาไว้นะผมแต่ว่าพื้นที่การวางขาพื้นที่ศีรษะเนี่ยมีให้เหลือเฟือนะผมไม่ต้องห่วงเลยว่าแถวสองจะนั่งลำบากจะไปต้องห่วงเนี่ยแถวสามดีกว่าแถวสามเนี่ยจะนั่งลำบากนะผมเพราะว่า แถวสองเขาปรับเพิ่มพื้นที่ให้ไม่ได้ไงโดน fix เอาไว้นะถ้าเป็น Fortuner เนี่ยมันยังพอแบบเผื่อแผ่กันได้ใช่พอหารเฉลี่ยพื้นที่กันได้แต่ Mitsubishi เนี่ยมันทำไม่ได้มันทำให้เบาะแถวสามเนี่ยโดยรวมเนี่ยการใช้งานเรื่องของการพับเก็บอะไรมันอเนกประสงค์แต่ว่าการนั่งโดยสารเนี่ยอาจจะสู้ Fortuner ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องแลกกันไปนะมันมีทั้งข้อดีข้อด้อยแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมีข้อดีข้อด้อยหมดแหละนะผมมันจะไม่มีอะไรดีเด่นไปหมดตลอดหรอกเนาะก็ต้องแลกกันไปก็ต้องลองพิจารณาดูว่าการใช้งานของคุณน่ะเป็นแบบไหนนะผมอ่าแต่ถ้าคุณใช้งานแบบอย่างเงี้ยนั่งกันสองแถวแถวสามนั่งบ้างไม่นั่งบ้างเดินทางใกล้ๆนะสำหรับแถวสามนะเออมันก็น่าใช้นะผมเพราะว่า option อะไรเขาให้มาเยอะนะแต่ว่า ถ้าคุณต้องนั่งเป็นประจำอ่ะคุณลองพิจารณาดูรุ่นอื่นดีกว่านะผมเพราะว่าแถวแถวสามของ Pajero เนี่ยมันนั่งไกลๆแล้วมันค่อนข้างเมื่อยนะครับผมอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลเนาะอ่ะทีนี้ option ด้านท้ายมีอะไรอีกมีนี่จอเพดานด้านบน อ่ะก็จะเป็นจอแสดงผล ของมัลติมีเดียนะครับผมเครื่องเล่นแยกจากด้านหน้าด้วยนะโคตรดีเลย เป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี แยกจากด้านหน้าด้วยนะครับผมควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลนะฮะก็จะมีรีโมทให้คุณได้เลือกเมนูหรือว่าปรับเปลี่ยนเพลงหรือเปลี่ยนหนังอะไรพวกนี้นะครับผมก็สามารถทำได้ มันเป็นแยกจากด้านหน้าด้วย ไม่จำเป็นต้อง sync กับด้านหน้านะ แล้วก็รองรับในส่วนของหูฟังอินฟราเรดนะครับผมถ้าท่านใดเนี่ยมีหูฟังอินฟราเรดนะเอามาเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นได้นะครับผมก็ถือว่าโอเคเลย มันจะเป็นส่วนตัวมากๆนะผมเวลาเราเดินทางออกต่างจังหวัดไกลๆแบบช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยเนาะต้องอยู่ในรถแบบนานๆหลายชั่วโมงอ่ะ เครื่องเล่นนี้ก็ช่วยได้นะผมให้เด็กๆเขาได้สนุกสนานกับการดูหนังนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ นี่นะ โดยรวมนะสวยนะ สวยนะตากล้องสวยนะ สภาพโคตรดีเลยนะฮะแต่ว่ามันจะมีริ้วรอยนิดนึงเนาะเบาะอะไรก็สภาพสวยนะครับผมนะเรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมนี่ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ ดีเซลเทอร์โบนะครับผม เป็นเครื่องยนต์ Common Rail นะฮะ วี จี Turbo พละกำลังเครื่องตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมเครื่องยนต์นี่ประสิทธิภาพดีนะใช้งานดีเหลือเฟือเลยพละกำลังไม่ต้องห่วงว่ามันจะ มันจะไม่พอนะครับผมพละกำลังเหลือเฟือนะครับผมมาพร้อมระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ แปด speed นะครับผมมี manual mode ให้คุณได้เล่นมี Paddle Shift ให้คุณได้ใช้นะครับผม สะดวกสบายนะสะดวกสบายนะครับผมเกียร์ speed เยอะดียังไง ดีตรงที่ว่าหนึ่งเลยหลักๆเลยช่วยในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็ช่วยของอัตราการทดให้มันเร็วขึ้นนะมันจะช่วย ประสิทธิภาพในการขับขี่ให้ดีขึ้นนั่นแหละนะครับผมเกียร์ speed เยอะๆเนาะอ่าถ้าเป็น เอเวอเรสต์จะเป็น สิบ speed Pajero แปด speed Fortuner หก speed นะครับผมอันนี้ก็จะไล่เรียงกันนะแต่ละระบบมันก็มีข้อดีและข้อด้อยแตกต่างกันนะครับผม เกียร์ speed เยอะข้อดีก็บอกไปแล้วแต่ข้อด้อยก็คืออาจจะขับไม่สนุกมากนะครับผมมันอาจจะแบบอารมณ์เหมือนกับ กำลังมันมีนะแต่ว่ามันจะค่อยๆมานะครับผมมันจะไม่ได้แบบปูดปาร์ตเหมือน Fortuner นะ Fortuner จะขับแบบปูดปาร์ตได้นะผมแต่อันนี้มันจะค่อยๆแบบไปเรื่อยๆรอบมันจะค่อยๆขึ้นความเร็วค่อยๆขึ้นอะไรอย่างนี้นะเอออันนี้ก็เป็นลักษณะการทำงานของเขานะผมเป็นสไตล์เป็นสไตล์ของเขานะก็จะเป็นแบบแนวครอบครัวนิดนึงนะโอเคก็อยากให้มาลองขับดูนะผมแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเนาะอ่านี่คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับถัดมาโครงสร้างอ่า รถมือสองต้องดูโครงสร้าง คันนี้โครงสร้างสวยเลยนะ ฝาโปร่งไม่ถอดเลยไม่เคยถอดนะฮะคันนี้สีเดิมโรงงานนะสีเดิมโรงงานไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยทำสีเลยนะผมริ้วรอยที่คุณเห็นก็เป็นริ้วรอยที่ผ่านการใช้งานมาจากเจ้าของเดิมนั่นแหละไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังสภาพสวยๆเลยอาจจะมีคราบขี้ฝุ่นอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปคือคันนี้เนี่ย เขาใช้งานต่างจังหวัดนะผมอาจจะมีลุยทางลูกรังบ้างนะไม่ได้ใช้งานในเมืองเหมือนอย่างกรุงเทพอย่างนี้เนาะอ่าก็อาจจะมีคราบขี้ฝุ่นแดงนะครับผมก็ต้องบอกเป็นข้อมูลไปเลยเราไม่ได้มีอะไรกักกันอยู่แล้วเราก็บอกตามความจริงนะครับผมก็ประมาณนี้แต่โดยรวมสภาพสวยนะสภาพสวยนะผมภายในเรียบร้อยมากแล้วก็ของแต่งก็ได้มาแบบกรุบกริบกรุบกริบนะผมก็เพิ่มความโดดเด่นเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะฮะก็โอเคเลย สำหรับคันนี้นะผม Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันสิบแปด แท้ๆนะผมอย่างที่บอกสังเกตยังไงกล้องรอบคันนะมี Nanoe ในส่วนของระบบแอร์นะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีสังเกตปี สองพันสิบแปด แท้ๆนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของคันนี้เนี่ยเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะตัวท็อปสุดเลยก็มีระบบขับเคลื่อนให้คุณเลือกสี่โหมดเลยนะครับผมก็จะมีขับสองขับสี่ขับสี่ Low แล้วก็จะมีปีกย่อยอีกอีกโหมดหนึ่งนะครับผมเบรกมือไฟฟ้ามีให้ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะฮะมี Radar Cruise Control มีระบบช่วยชะลอนะฮะ ก่อนเกิดอุบัติเหตุนะมีระบบเสริมแรงเบรกนะครับมีระบบอะไรกันตัดกำลังเครื่องยนต์นะเวลาเราเผลอเหยียบคันเร่งแรงๆกระแทกคันเร่งแรงๆอะไรอย่างนี้เขาก็มีให้นะผมก็ตรงนี้เนี่ย คุณผู้หญิงก็ขับได้นะคุณผู้หญิงก็ขับได้ดีเลยนะฮะคุณผู้ชายก็ขับดีนะผมสายครอบครัวนี่แนะนำเลยนะเบาะสามแถวนั่งได้แต่ว่าอาจจะนั่งแล้วไม่ค่อยแบบสบายมากนะครับผมก็บอกเป็นข้อมูลนะฮะ คันนี้ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองอุปกรณ์ครบเลยนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมสำหรับท่านใดที่อยากจะมาทดลองขับก็แวะมาได้ที่โชว์รูมห้าสินิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะครับผมติดติดกับรถไฟฟ้า บี ที เอส บางหว่าอ่าก็เดินทางสะดวกสบายนะผมติดถนนใหญ่เลยเอารถส่วนตัวมามีที่จอดหรือว่าจะเดินทางสาธารณะก็นั่ง บี ที เอส บางหว่ามานะครับผมนั่ง บี ที เอส มาลงบางหว่าเออนะก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับวันนี้ผมฝากไว้หนึ่งคันนะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.